ไงบ้างคะ
ก็ปีนี้นะครับก็ Pet Expo Championship สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ ทำต่อเนื่องกันมาสำหรับปีนี้เนี่ยจริงๆก็ต่อเนื่องจากปีที่แล้วที่มันเป็น Pet Parents นะครับที่บอกว่าเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานที่อยู่ในครอบครัวนะครับแต่ครั้งนี้ก็เป็น Pet Humanization นะครับก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่ง สมาชิกของครอบครัวนะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆแบบเดิม ผมเชื่อว่าวันนี้คน ที่อยู่บ้านแล้วเหงาเนี่ย เพชรเนี่ยสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ แล้วก็ในงานนี้จัดขึ้น ที่ฮอลล์หกเจ็ดแปดนะครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดการทั้งหมด สี่ วันนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์นะครับที่ สามนะครับ ก็อยากให้มากันนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับถึงสองทุ่มนะครับ ก็ได้เห็น ร้านค้าต่างๆมากมาย วันนี้ต้องบอกว่ามีมี exhibitor นะครับมา ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าบูธนะครับจาก สองร้อย บริษัทนะครับ แล้วก็คิดว่าในงานนี้มีทั้งลดแลกแจกแถมนะครับ มีโปรโมชั่นของสินค้าต่างๆมากมายนะครับ ก็อยากให้มาชมงานกัน แล้วก็ปีนี้มีเพิ่มมินิอควาเรียมเล็กๆนะครับ มาดูในการพวกเลี้ยงปลาแต่งตู้ปลาด้วยนะครับ ก็กิจกรรมมากมายครับ ก็อยากให้มาชมกันครับ
เทรนด์ Pet Parent ของไทยภาพรวมตลาดสัตว์เลี้ยงในไทยเติบโตมากน้อยยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงตลาดในเมืองไทยเองนะครับ จากจาก ที ที บี เนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยมี มีเศรษฐกิจรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็เฉพาะที่อยู่ในงานเนี่ยปีปีนี้เนี่ยน่าจะโตขึ้นกว่าปีที่แล้วเนี่ยเกือบเกือบ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าซื้อขายในงานก็ ห้าถึงหกร้อย ล้านบาทนะครับ ก็เติบโตขึ้นทุกปีคงเป็นการสะท้อนของ สังคมนะครับ ว่ามนุษย์ทุกคนก็คงอยากจะมีเพื่อนนะครับ อาจจะมีสมาชิกครอบครัวที่เป็นสัตว์เลี้ยง ก็วันนี้มีหลากหลายนะครับ exotic pet ก็มีนะครับ แล้วก็หมาแมวมีครบครับ
ความคาดหวังในงานครั้งนี้ที่จัดนี่จะมีคนเข้าร่วมงานเท่าไหร่ แล้วก็ มูลค่าเงินที่ใช้ในงาน
ก็ทั้ง สี่ วันเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีคนมา ห้าหกหมื่น คนนะครับ แล้วก็ ยอดที่เกิดขึ้นในงานอย่างที่เรียนครับ ห้าถึงหกร้อย ล้านบาทนะครับ
แนวโน้มธุรกิจสัตว์เลี้ยงตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างฮะ
ผมว่าผมว่าธุรกิจที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเติบโตขึ้นกว่าเดิมเยอะอย่างที่เรียนว่าเติบโตขึ้น สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และลักษณะของสัตว์เลี้ยงก็มีความหลากหลายมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยคนก็คงจะเลี้ยงเฉพาะสุนัขแมวนะครับเป็นหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงสัตว์ประเภทที่หายากๆมากขึ้นนะครับ ที่เมื่อกี้ที่มีแถลงข่าวพี่อุ้มถามมีทั้งหลากหลายประเภทสัตว์ที่เป็น exotic ก็เยอะนะครับ ก็น่าจะเป็น เทรนด์ใหม่ๆของตลาดในปัจจุบันนี้ครับ
เออเรามีการต่อยอดจากงานเพชรต่อไปยังอีกไหมฮะงานย่อยอย่างอื่นอีก
ก็มีตอนปลายปีนะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นงานสุนัขแล้วก็งานแมวที่จัดขึ้นมา เพราะว่ามาตอบสนองตลาดนะครับ ที่มีทั้งทั้งคนที่เป็นที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แมวแฟนพันธุ์แท้สุนัขนะครับ ก็มีการจัดงานประเภทนี้ขึ้นเรื่อยๆครับ
แยกคนละงานหรืองาน
แล้วก็
แยกคนละงานหรือเป็นงาน
แยกก็ตั้งใจว่าจะแยกคนละงานครับ
จะมีไฮไลท์ขยายนิดนึงฮะ จะมีไฮไลท์หรือมีจุดเด่นอะไรบ้างถ้าเกิดแยกเป็นงานหมางานแมว
ผมว่าทั้งสองตัวเนี่ยที่มันต้องแยกกันเพราะผมว่ามี คนที่สนใจเฉพาะสัตว์ที่เป็นประเภทนี้ผมว่าค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ในแต่ละอันก็มีเสน่ห์ของแต่ละคนก็อาจจะมีแข่งสุนัขแข่งกิจกรรมต่างๆนะครับเมื่อกี้เราเห็น สุนัขเล่นโยคะมาแล้วผมว่าแมวก็ ถ้าเกิดฝึกดีๆก็คงทำกิจกรรมได้หลากหลายอย่างนะครับก็คงจะเป็นกิจกรรมต้องแยกกันนะเพราะงานใหญ่ทั้งคู่
แต่ช่วงเดือนไหนนะฮะ
ประมาณปลายปีครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
นะคะขอบคุณนะ